สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .6 นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการประกอบอาหารนะคะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นักเรียนได้เรียนในเรื่องของการจัดอาหารให้กับสมาชิกในครอบครัวแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนจำได้ไหมว่ามีหลักการยังไงบ้างในการจัดอาหารให้สำหรับคนแต่ละเพศละวัยนะคะ จำกันได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะว่าจุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับการประกอบอาหารมีอะไรบ้าง ข้อ1นะคะ นักเรียนจะต้องเลือกวัตถุดิบในการประกอบอาหารได้อย่างถูกต้อง รู้จักเครื่องปรุงรส และปรุงรสในการประกอบอาหารได้อย่างเหมาะสม ใช้อุปกรณ์ได้อย่างถูกต้องค่ะ ประกอบอาหารได้ถูกต้องตามขั้นตอนที่วางไว้ โดยใช้ทักษะจากการจัดการในการทำงานบ้านนั่นเองนะคะ ปฏิบัติตนอย่างมีมารยาทในการทำงานร่วมกับผู้อื่น แล้วก็มีจิตสำนึกในการใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะคะ สาระสำคัญของเรื่องนี้นะคะ นักเรียนจะต้องสามารถประกอบอาหารได้ถูกต้อง เลือกวัตถุดิบได้ถูกต้อง ปรุงรสชาติได้อย่างเหมาะสม ใช้อุปกรณ์ต่างๆ ได้ถูกต้องนะคะ จัดอาหารได้น่ารับประทาน สะอาด รสชาติอร่อย และต้องใช้พลังงานอย่างคุ้มค่านะคะ อย่าลืมนะคะอันนี้สำคัญมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า การเตรียมการประกอบอาหารต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ มาค่ะ การเตรียมการประกอบอาหารนะคะ ต้องรู้หลักการเลือกวัตถุดิบ เลือกเครื่องปรุง และเลือกใช้อุปกรณ์ให้ถูกต้องนะคะ การเตรียมการประกอบอาหารนั้นหมายถึงวิธีการต่างๆ ในการจัดเตรียมอาหารสด อาหารแห้ง และเครื่องปรุงรสนะคะ เพื่อสะดวกรวดเร็วในการประกอบอาหารนะคะ วิธีการก็จะมีดังนี้ค่ะ คือเลือกวัตถุดิบในการประกอบอาหาร เลือกเครื่องปรุงที่จะใช้ในการประกอบอาหาร ข้อที่ 3 สุดท้ายค่ะ เลือกอุปกรณ์และภาชนะที่ใช้ในการประกอบอาหารนะคะ แต่สำหรับในคลิปนี้สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูขอ หัวข้อแรกก่อนคือการเลือกวัตถุดิบในการประกอบอาหารค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ
การเลือกซื้อผัก ควรเลือกตามฤดูกาล หรือเลือกตามประเภทของผัก วิธีการเลือกซื้อผัก แครอท ไชเท้า แตงกวา และข้าวโพด มีวิธีการเลือกที่เหมือนกัน เลือกลูกที่หัวยาวเรียว มีผิวเรียบ สีสด ฟักทอง มะเขือยาว มะเขือม่วง มันเทศ กะหล่ำปี และมันฝรั่ง เลือกลูกที่มีน้ำหนักมาก เนื้อแน่น ปึงปัง กวางตุ้ง ผักกาดขาว เลือกลูกที่มีสีเขียวสด ไม่เหี่ยวและไม่มีรอยช้ำ กระเทียม หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ เลือกลูกที่ไม่มีเชื้อรา ไม่มีรอยช้ำ กระหล่ำดอก บรอกโคลี เลือกลูกที่มีดอกรวมตัวกันแน่น สีสด พริก พริกสามสี เลือกขั้วที่มีสีเขียวสด ไม่ดำคล้ำ การเลือกซื้อผลไม้ แอปเปิ้ล เลือกแอปเปิ้ลที่มีผิวเรียบสวย ไม่มีร่องรอยถลอก สตรอเบอรี่ ให้สังเกตที่ขั้วผลและส่วนใบ ต้องมีสีเขียว ไม่ดำคล้ำ ไม่เหี่ยว และผลต้องอวบอิ่มมีสีแดง ส้ม จะต้องเลือกผลที่มีเปลือกขรุขระ กล้วยหอมที่ดีนั้นจะต้องมีสีเหลืองทอง โดยที่บริเวณก้านยังมีสีเขียวติดอยู่นิดหน่อย และต้องไม่มีรอยช้ำด้วย การเลือกซื้อเนื้อสัตว์ เนื้อวัว เลือกเนื้อวัวที่มีสีแดงสด เนื้อแน่น ไม่มีกลิ่นเหม็นเน่า อกไก่จะต้องมีลักษณะอวบ มีเนื้อแน่น ไม่มีกลิ่นเหม็นเน่า และสีต้องสด เนื้อหมู เลือกชิ้นที่เนื้อละเอียด สีชมพู มันสีขาว ถ้ามันเหลืองแสดงว่าหมูแก่ ไม่มีกลิ่นเหม็นเน่า เนื้อเป็ด เลือกชิ้นที่ไม่เหี่ยวย่น ไม่มีจ้ำเขียวๆ และไม่ซีด การเลือกซื้ออาหารทะเล ปลา เลือกที่ตาใสปริ้งปริ้ง เหงือกสีแดงสด เนื้อแน่น กดลงไปไม่บุ๋ม และไม่มีกลิ่นเหม็น กุ้ง เลือกที่ตาใส หัวติดแน่นกับตัวไม่หลุดง่าย ตัวโต ปลาหมึก เลือกที่ตาปลาหมึกต้องไม่ขุ่น ตัวกลม ไม่แบน และไม่มีกลิ่นของฟอร์มาลีน หอย เลือกหอยที่อ้าปากและมีลิ้นสีแดงสด วิธีการล้างผัก วิธีที่ 1 นำผักไปแช่น้ำทิ้งไว้ เพื่อล้างสารเคมี วิธีที่ 2 ล้างด้วยน้ำผสมด่างทับทิม และล้างด้วยน้ำสะอาด วิธีการล้างผลไม้ วิธีที่ 1 นำผลไม้ไปแช่น้ำทิ้งไว้เพื่อล้างสารเคมี วิธีที่ 2 น้ำผสมด่างทับทิม และล้างด้วยน้ำสะอาด วิธีการล้างเนื้อสัตว์ ล้างด้วยน้ำผสมเกลือ 1 ช้อนโต๊ะ และตามด้วยน้ำสะอาด วิธีการล้างปลา วิธีที่ 1 ล้างด้วยน้ำเปล่า วิธีที่ 2 ล้างด้วยน้ำผสมเกลือ 1 ช้อนโต๊ะ และตามด้วยน้ำสะอาด วิธีการล้างกุ้งกับปลาหมึก วิธีที่ 1 ล้างด้วยน้ำเปล่า วิธีที่ 2 ล้างด้วยน้ำผสมน้ำเกลือ 1 ช้อนโต๊ะ และตามด้วยน้ำสะอาด วิธีการเก็บผักผลไม้ ผักเก็บลงในถุงพลาสติกใสที่เจาะรูให้อากาศถ่ายเทได้ แล้วนำถุงผักไปเก็บไว้ในชั้นล่างสุดของตู้เย็น ไม่ควรเก็บผักไว้ในที่เย็นจัด วิธีการเก็บเนื้อสัตว์ หลังจากทำความสะอาดแล้ว ควรเก็บเนื้อสัตว์ในกล่องพลาสติกที่ปิดสนิท แล้วนำไปแช่ไว้ในห้องแช่แข็ง วิธีการเก็บอาหารทะเล ปลา กุ้ง หมึก ควรเก็บไว้ในกล่องพลาสติกที่ปิดสนิท แล้วนำไปแช่ไว้ในห้องแช่แข็ง
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนที่ดูคลิปไปแล้วนะคะ นักเรียนเข้าใจเพิ่มมากขึ้นไหมเอ่ย ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบพระคุณทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ที่จัดทำคลิปดีๆให้เราได้ชมกันนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นการทำใบงานของเราแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ยังไม่สามารถมารับแบบฝึกทักษะที่โรงเรียนได้นะคะ คุณครูจึงให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ โดยที่ครูจะให้ใบความรู้ไปนะคะ ในไลน์กลุ่มของเรานะคะ นักเรียนอ่านให้เข้าใจให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ลงมือทำลงในสมุดให้เรียบร้อย อ่านคำสั่งและคำชี้แจงให้ละเอียดนะคะทำให้ถูกต้องตามหลักนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูก็อยากจะฝากให้นักเรียนนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง อย่าลืมออกจากบ้านทุกครั้งต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะ และล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน